วิธีง่ายๆนะโยม จำไว้อย่างเดียว คิดอะไรไม่ออกอยู่กับลมหายใจไว้อานาปานสติ เนี่ย คือกายคตาสติคือตถาคตวิหารเครื่องอยู่ของตถาคต คืออริยวิหารเครื่องอยู่ของอริยบุคคลคือพรหมวิหารเครื่องอยู่ของผู้สูงสุดนะ ดังนั้น การเจริญอานาปานสติเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะพระองค์ตรัสอานิสงส์ไว้เยอะมาก และเป็นมรรควิธีเดียวที่พระองค์เนี่ยมอบชื่อพระองค์ไว้ให้กับมรรควิธีนี้เลยคือเป็นตถาคตวิหารเครื่องอยู่ของตถาคตซึ่งพระองค์ไม่ได้มอบไว้กับอันอื่น และตัวนี้ยังเชื่อมไปสู่สติปัฏฐานสี่ เพราะสติปัฏฐานสี่เนี่ยพระองค์อธิบายด้วยอานาปานสติ ดังนั้นสติปัฏฐานสี่กับอานาปานสติอันเดียวกัน และพระองค์ยังตรัสว่า ลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนี้เป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกขุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลสมีสัมปชัญญะมีสตินำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ อานาปานสติก็คือกายคตาสติ และสำคัญคือกายคตาสติอันชนเหล่าใดไม่หลงลืมอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่หลงลืม ตราบใดถ้าโยมไม่ลืมเอาจิตอยู่กับกายตราบนั้นโยมจะไม่ลืมอมตะโยมจะได้อมตะนั่นเอง พระศาสดาทรงยืนยัน กายคตาสติเนี่ยไว้ด้วยบทพยัญชนะเป็นอันมากเลย ว่าชนเหล่าใดบริโภคกายคตาสติชนเหล่านั้นชื่อว่าบริโภคอมตะ นะ อันนี้ก็อันหนึ่งเห็นนะ กายคตาสติอันชนเหล่าใดชอบใจแล้วอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นชอบใจแล้ว ถ้าหลงลืมกายคตาสติก็คือหลงลืมอมตะถ้าไม่หลงลืมกายคตาสติก็ไม่หลงลืมอมตะ เนี่ยตรัสบอกแง่มุมของอมตะเนี่ยไว้เป็นอันมากด้วยกายคตาสติเอาจิตอยู่กับกายให้ได้ หลักการแค่นี้ เพราะว่าที่ตั้งของจิตเนี่ยมันวนไปในสี่ธาตุวนไปในรูปเวทนาสัญญาสังขารวนไปวนมาอย่างนี้ เอามันมาตั้งไว้ที่ที่เดียว เอาวิญญาณเนี่ยมาตั้งไว้ในกายแล้วจะเห็นสัจจะความจริงคือการเกิดขึ้นและการดับไปว่าจิตนี้ก็ไม่ใช่ของเรามีการเกิดการดับรูปก็ไม่ใช่เวทนาก็เกิดดับสัญญาเกิดดับสังขารเกิดดับทุกอย่างเกิดดับหมด สิ่งที่เกิดดับเป็นอนัตตา เหมือนกับเนี่ยกระดาษเนี่ย พระองค์ถามว่ารูปเที่ยงไหมไม่เที่ยงพระเจ้าข้าคือแปรเปลี่ยนเสื่อมได้สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่าเป็นทุกข์พระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาควรแล้วหรือที่จะเห็นว่า นั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเราแต่ควรเห็นว่าเนตังมะมะนั่นไม่ใช่ของเราเนโสมัสมินั่นไม่ใช่เป็นเราณเมโสอัตตานั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา การเห็นอนัตตาจะต้องเข้ามาสู่องค์ความรู้สามตัวนี้คือเนตังมะมะเนโสมัสมิณเมโสอัตตา สามอันนี้เป็นองค์ความรู้สูงสุดที่พระเจ้าตรัสเรียงลำดับไว้ ตั้งแต่เกิดเสื่อมเสื่อมเรื่อยๆดับอนัตตาแล้วเนตังมะมะเนโสมัสมินะเมโสตาเป็นการถอนอหังการมะมังการความถือว่าตัวเราของเรา นะ หรือเรียกว่าเป็นการถอนซึ่งมานานุสัยอนุสัยคือมานะเป็นสังโยชน์เบื้องสูง นะ อานาปานสตินั้นพระผู้มีพระภาคบอก ดับอกุศลได้ทุกเรื่องจนถึงนิพพานได้เลย ทำอย่างเดียวถึงนิพพานได้เลย อย่างในหน้าปกเนี่ย ก็เอาพระสูตร อานาปานสติที่เปรียบเหมือน ฝนที่ชำระฝุ่น เปรียบเหมือนฝุ่นธุลีที่ฟุ้งขึ้นแห่งเดือนสุดท้ายของฤดูร้อนฝนหนักที่ผิดฤดูตกลงมาย่อมชำระฝุ่นธุลีเหล่านั้นให้อันตรธานไป นะ ตามควรแก่ฐานะ เพราะนั้นอกุศลที่มันฟุ้งขึ้นเนี่ยโยมจะดับได้ด้วยการเอาจิตอยู่กับลมหายใจ จิตอยู่กับกายนั่นเองพอจิตอยู่กับกายเนี่ยการนึกคิดจะดับไป ให้ทราบว่าทุกครั้งที่เรานึกคิดเนี่ยภพใหม่เกิดแล้ว พระศาสดาตรัสว่าถ้าบุคคลคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใด หรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ สิ่งนั้นเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ เวลาโยมคิดเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยวิญญาณไปตั้งตรงนั้นแล้วนะ เมื่ออารมณ์มีอยู่ความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมมี เมื่อวิญญาณเนี่ยตั้งขึ้นเฉพาะแล้วเจริญงอกงามแล้วคือเติบโตแล้วเนี่ยการบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปย่อมมี บาลีใช้คำว่าปุนัพพวาพินิพพติภพใหม่อันเป็นภัยที่น่ากลัวได้สำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะ ดังนั้นภพใหม่ไม่ใช่แค่กายนี้พังแล้วได้กายใหม่ มันคือการที่วิญญาณ ไปตั้งในอารมณ์ อารมณ์คืออะไรรูปเป็นอารมณ์อารมเนอารมณะ เวทนาเป็นอารมณ์สัญญาเป็นอารมณ์สังขารเป็นอารมณ์ ที่พระเจ้าทรงตรัสว่าวิญญาณเข้าถือเอารูปตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีรูปเป็นอารมณ์ มีรูปเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยมีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ วิญญาณเข้าถือเอาเวทนาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีเวทนาเป็นอารมณ์มีเวทนาเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยมีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้สัญญาสังขารเช่นเดียวกัน สี่ธาตุนี้ จึงเป็นธาตุอันเป็นที่ตั้งของวิญญาณ วิญญาณรู้ได้แค่สี่ธาตุนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคุณสมบัติของโสดาบัน โสดาบันจะรู้ว่าวิญญาณไม่เวียนเลยไปจากสี่ธรรมธาตุนี้ นั่นคือใครดูจิตของตนเองจนเห็นว่าจิตตัวเราเนี่ยวนอยู่รู้เรื่องสี่ธาตุเนี่ยคนนั้นโสดาบันละเห็นไหม ดังนั้นเวลาโยมนั่งสมาธิเนี่ยโยมดูสิจิตมันไปไหนอะไปไหนนะ ถ้ามันไม่อยู่ในกายมันก็หลุดไปคิดไปคิดมีกี่แบบมีอดีตมีอนาคต แล้วก็ไปเวทนาสุขทุกข์พอใจไม่พอใจเห็นนะ มันจะวนอยู่แค่สี่ธาตุนี้ สี่ธาตุนี้ จึงถูกเรียกว่าวิญญาณฐิติ ดังนั้นเวลานั่งสมาธิต้องรู้เรื่องเกี่ยวกับนี้ ว่าจิตทำงานยังไงจิตเกิดไหมดับไหมนะ นั้นถ้าจิตเกิดดับจิตเป็นอนัตตา จิตมโนวิญญาณอันเดียวกัน พระศาสดาอุปมาเปรียบเหมือนอย่างนี้ แสงกับฉาก พระองค์บอกว่า เรือนหลังหนึ่งมีหน้าต่างทางทิศตะวันออก มีฝาเรือนทางทิศตะวันตก เมื่อแสงแดดส่องมาทางช่องหน้าต่างด้านทิศตะวันออกแล้วแสงแดดจะปรากฏที่ไหน สาวกบอกปรากฏที่ฝาเรือนด้านทิศตะวันตก ถ้าฝาเรือนไม่มีล่ะแสงจะไปปรากฏที่ดิน ถ้าดินไม่มีล่ะแสงไปปรากฏที่น้ำถ้าน้ำไม่มีล่ะแสงย่อมไม่ปรากฏฉันใดก็ฉันนั้น วิญญาณมีเพราะนามรูปนามรูปมีเพราะวิญญาณ นะ ดังนั้นการปรากฏของวิญญาณเนี่ยก็เพราะนามรูปคืออย่างนี้ อาตมาจะสรุปให้สั้นๆเดี๋ยวโยมไปเก็บรายละเอียดเองนะ พระองค์จะเปรียบจิตมโนวิญญาณเป็นอย่างนี้ เหมือนลำแสงเนี่ยพุ่งไปนะตัวลำแสงเนี่ยลำแสงที่กำลังวิ่งไปเนี่ยก่อนถึงฉากเนี่ยจะเรียกเป็นมโนคือใจ ส่วนแสงที่ปรากฏบนฉากนะรอยแสงที่ปรากฏเนี่ยคือวิญญาณ วิญญาณที่รู้อารมณ์นี้ต่อเนื่องไปเรียกว่าจิต สามช่วงอย่างนี้มันคืออันเดียวกันแต่คนละจังหวะ จังหวะแรกก่อนกระทบนั้นคือมโน ขณะกระทบเป๊ะนะคือวิญญาณ นะขณะที่วิญญาณรู้ต่อเนื่องไปเรียกว่าจิต อันนี้ต้องใช้หลายพระสูตรเชื่อมโยงกันนะ โยมกลับไปดูใน YouTube ของอาตมาทบทวนได้จะค่อยๆอธิบายทีละจุดทีละจุด ตามพระสูตรที่พระศาสดาทรงตรัสไว้เนี่ยแล้วโยมจะเข้าใจเรื่องจิตและมโนและวิญญาณนะ อันนี้เป็นสายเกิดนะถ้าสายดับจะทรงปรับอุปมาอีกนิดหนึ่ง นั้นสายเกิดเนี่ยมันจะเรียงตามลำดับคือมโนวิญญาณแล้วจิต แต่เวลาดับเนี่ยนะ มันจะดับทั้งก้อน แล้วการเกิดใหม่จะมาเริ่มสตาร์ทใหม่ที่ตรงนี้พระองค์จะใช้คำว่าจิตมโนและวิญญาณ นะโดยเปรียบเหมือนลิงเกาะกิ่งไม้ ลิงเที่ยวไปในป่าใหญ่จับกิ่งนี้ปล่อยกิ่งนี้จับกิ่งนี้ปล่อยกิ่งนี้เรื่อยไป เวลาจับอารมณ์ไปแล้วเรียกอะไรจิตใช่ไหม เวลาจิตดับ ก็คือลิงปล่อยกิ่งไม้ และเวลาจะไปจับกิ่งใหม่ก็คือลำแสงที่กำลังพุ่งเข้าไปหาฉากใหม่ อันนี้ก็คือมโน และเวลาแสงโดนปั้งเนี่ยก็คือวิญญาณหรือลิงเกาะกิ่งไม้พอดี นะ ซึ่งพระศาสดาก็จะจัดรูปแบบตรงนี้ว่าเป็นอดีต อนาคตและปัจจุบัน นี่คือแบบฟอร์มคำพูดของพระพุทธเจ้า ท่านจะไม่พูดอดีตปัจจุบันอนาคตเหมือนเรานะ ท่านจะพูดอดีตอนาคตและปัจจุบันพูดตามการรับรู้ของจิต ขันธ์ห้าที่ล่วงไปแล้ว ขันธ์ห้าที่ยังมาไม่ถึงและขันธ์ห้าอันเป็นปัจจุบัน นะ ล่วงไปแล้วเนี่ยคือจิต กำลังมาถึงเนี่ยคือมโนแสงกำลังพุ่งไปละหรือมือลิงกำลังเข้าไปเกาะกิ่งไม้ขณะที่เกาะปั้งเกิดกิริยาที่รู้แจ้งวิญญาณนี้คือปัจจุบันนะ นี่เป็นอย่างนี้ นั้น ทำยังไงก็ได้ให้จิต มาเกาะอยู่กับที่ที่เดียวเอาไว้ และเราจะเห็นความจริงคือมันไม่เที่ยงมีการเปลี่ยน สิ่งใดที่เปลี่ยนสิ่งนั้นจะดับสิ่งใดดับสิ่งนั้นเป็นอนัตตา นี่ นะ อีกอันที่พระเจ้าทรงอุปมาก็คือ บอกว่าเธอเห็นคนเนี่ยลากเอากิ่งไม้ใบไม้ไปเผาไหม สาวกบอกเห็นเธอรู้สึกเจ็บปวดเหมือนถูกลากไปกับพื้นแล้วเอาไฟเผาไหม ไม่รู้สึก พระพุทธเจ้าถามว่าเป็นเพราะอะไร สาวกบอกว่า ก็นั่นมันกิ่งไม้มันไม่ใช่เรา นั่นแหละถูกต้อง ถ้าเราเนี่ย เห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งตั้งแต่มันมีขึ้นตั้งอยู่แล้วหายไปเนี่ย เรา ผู้สังเกตกับสิ่งที่ถูกสังเกตมันจะเป็นคนละตัวกันถูกต้องไหม นี่แหละ ที่พระเจ้าต้องการ นะ คำนี้จึงเกิดขึ้นว่านั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา แต่นั่น ในอุปมาคือกิ่งไม้ แต่ในความจริงที่ผู้เจ้า ให้ดูคือ ก้อนกายเราเลย แล้วก็จิตของเราไม่ใช่ของเรา มันมีการแปรเปลี่ยนมีการเกิดการดับนั่นเอง การดูซ้ำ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 อย่างนี้จะเป็นเหตุให้คนนั้นเนี่ยถอนความยึดมั่นออกจากสิ่งนี้ได้เข้าใจไหมหลักการคืออย่างนี้ แล้วก็ให้ โยมทำซ้ำๆการจะเห็นตรงนี้ได้ต้องเอาจิตอยู่กับกาย ลมหายใจเข้าออกเป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลายเข้าใจไหมนี่แหละ หลักการมีแค่นี้ไม่มีอะไรมากนะ